สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง trnr01 Channel ถุงเงินสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยลูก ถุงเงินถุงเงิน สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยครับ <laughs> ถุงเงินแล้วก็พี่เสือ พี่เสือสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยครับผม พี่เสือ วันนี้พอดี นึกอยากกินของหวานเนาะพอดีน้ำเต้าที่ผมปลูกไว้สุกฟักทอง ผมตัดไว้ว่าจะทำของหวานกับน้องพลอยพี่โฟกัสกับหลานผมเนาะไม่ได้มาเนาะเขาเปิดเทอมแล้วเขาไปโรงเรียน แม่ น้องสาวผม ก็ไม่ได้พามาเที่ยวบ้านลุงก็เลย ขี้เกียจรอละ ว่าจะทำของหวานให้เด็กๆทานด้วยทำให้พ่อกินด้วยเนาะ คือทำเองวันนี้ดีกว่าเนี่ยอุปกรณ์มันก็จะมี มาดูอุปกรณ์ครับท่านผู้ชมมีมะพร้าว1ลูกน้ำตาลเกลือ แล้วก็ นี่ฟักทองน้ำเต้าเนาะของ เมล็ดพันธุ์ตาสอนแดงที่ผมปลูกไว้ได้ผลแล้วแก่จัดๆเลยนะท่านผู้ชมเนาะ พร้อมที่จะทำของหวานเลย ผมจะทำของหวานแบบ <laughs> สไตล์ของผมสูตรของผมอะไม่ได้ คือมีอะไรก็ใส่ๆไปก็จะมีฟักทอง นี่ถั่วเหลือง ถั่วเหลืองนี่เราต้องแช่ไว้ก่อนนะครับน้องๆแช่ไว้ก่อนเนาะ แล้วก็ ถั่วใต้ดินถั่วลิสง เมล็ดถั่วใต้ดิน ถั่วลิสงอ่ะท่านผู้ชมน่าจะรู้จักนะ ถั่วลิสงแต่เขายังไม่สุกนะเขายังไม่สุกนะคือเราต้องนึ่งให้สุกก่อน สองอย่างเนี้ยอย่างเนี้ย ถั่วเหลืองแล้วก็ถั่วลิสงนี่ต้องนึ่งก่อน ส่วนนี้เราจะเคี่ยวในน้ำกะทิฟักทอง เราต้องแช่ไว้ก่อนเนาะแช่ เมล็ดถั่วเหลืองไว้ก่อนแช่น้ำไว้ก่อนประมาณชั่วโมง1ชั่วโมง น่าจะโอเค30 นาทีก็ได้เนาะ คือแช่ไว้ก่อน เนี่ย เราจะแช่น้ำก่อนให้เขาผุก่อน แล้วเราค่อย นำไปนึ่งให้สุกก่อนเนาะเพราะว่า เราจะไม่ต้มเนาะ เขาจะเปื่อยเกินไป เราจะนึ่งเอา แล้วก็ตักน้ำกะทิราดนี่น่ากินน่ากินถั่วเหลืองเนาะแช่ไว้ก่อนนะอย่าลืมนะ ถั่วลิสงนี่ไม่แช่ก็ได้แช่ก็ได้ แต่ผมจะแช่ด้วยแหละแช่น้ำไว้ให้เขาเมล็ดเขา ฟูพองโตขึ้นมา โอเคอย่าลืมติดตามนะครับ พี่เต็มพี่เต็ม นี่ลูกชายผม2คนพี่ทึม พี่ถุงเงินถุงเงินหมาหน้ามึน พี่ทึมแมวทึมที่ไม่ทึม แล้วมารับชมคลิปเต็มตอนผมทำเนาะท่านผู้ชมอันนี้ผม สาธิต อุปกรณ์ให้ท่านผู้ชมได้รับชมไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวผมทำคลิปเตรียมลงเนาะโอเคครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง trnr01 Channel ของน้องเนตรด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับ วันนี้ก็จะทำของหวานครับผม บวชฟักทอง แต่สวยมากอะเอาจริงแสงมันไม่พอเฉยเลย แสงแบบมันมืดเนาะ อันนี้ก็แสงจ้าเกิน แต่ว่าลูกเดียวก็พอแล้ว3 คนพ่อลูก ก็ผมน้องชายแล้วก็พ่อผมเนาะบ้านมีกันอยู่แค่นี้ แค่นี้ก็พอเหลือกินละ <laughs> น่าจะกินไม่หมดด้วยซ้ำไปใครจะมากินด้วยมาทานด้วยก็เรียนเชิญนะครับพรม พี่เทิม ลาท่านผู้ชมหน่อยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่เทิมหน่อย เทิมครับ เทิมครับยิ้มหน่อยครับพี่เทิมครับเทิม เทิม ใจแหลกลง ครับผมเรียกหน่อยไม่ได้ทำเป็นอารมณ์เสีย เดี๋ยว ทุกวันนี้ก้าวร้าวนะเราบ๊ายบายครับ